สำหรับพิธีบูชาข้าวพระจัดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม เวลา 4:30 น.นะคะ ตามเวลาท้องถิ่นประเทศฝรั่งเศส โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะกัลยาณมิตรที่มาร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระที่วัด และร่วมพิธีกรรมงานบุญออนไลน์ที่บ้าน ผ่านทางระบบ Zoom พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย และก็ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายเทียนพรรษา โดยประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรสำอาง อ่วมหมี พิธีถวายภัตตาหาร มีกัลยาณมิตรป้าแอ๊ด ลุงภูมีผาภูมิ ขาเมระนิยะ พร้อมลูกหลาน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี กัลยาณมิตรสุภัค ดูเซอมัง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ดังด้านกัลยาณมิตรจิตราโสภารัตน์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายกองบุญปัญญาบารมี และในโอกาสนี้นะคะ ทุกท่านได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี พร้อมทั้งยังได้ร่วมกันนะคะในพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ สาธุนะคะ วัดพระธรรมกายปารีสค่ะ ก็ได้จัดงานบุญอย่างต่อเนื่องนะคะ ผู้มีบุญก็ได้มาสั่งสมบุญกันด้วยความปลื้มปิติใจค่ะ